ตัวผู้นะคะ นี่
ไม่ได้แล้ว
อร่อย อร่อยนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ สวัสดีครับต้องสวัสดีครับกันลูก วันนี้น้องน่ารักใช่ไหมลูก วันนี้น้องน่ารักไหมครับ วันนี้น้องจะไปไหนบ้าบ้าบอกน้องจะไปไหน
คำว่าน่ารัก
เออ แม่กำลังจะไปไหนไหนบอกมามีดิไปไหนแม่แม่ไปไหนอ่ะเราก็จะไปซื้อ วันนี้เราจะไปตกปูนะคะ เราก็ นี่นะคะเคอร์ฟิวสามวันเคอร์ฟิวสามวันเราออกจากบ้านไม่ได้ วันนี้เราก็ต้องไป ตกปูนะแล้วก็ก่อนจะไปตกปูเราก็จะต้องไปซื้อเสบียงก่อนนะคะ แต่พี่โอคานพี่โอคานอยู่ไหนมาสวัสดีก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะซื้ออะไรไปเป็นเสบียงของเด็กๆกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็ลงมาซื้อของนะคะ นี่
This one.
อือฮึ
Oh. How many? Three.
Bye. อืม
Four. Like this, üçgen peynir mi?
Üçgen peynir. ค่ะ เดี๋ยวเราไปตกปูตรงตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปจอดปิกนิกกันที่ไหนนะคะ น้องจะไปไหนลูก
แล้วก็มากับจับเหนียว
อ่า อันนี้คือโรงจอดเรือของเรานะคะ นี่
มามี่
อะไรลูก
มามี่
ไหนอะไร
ดูรถตรงนี้
ดูตรงไหน ทำไมอะมีอะไรอะ
มีรถ
มีโบ๊ทเหรอลูก อ่า
ตัว
<laughs>
ตัวเล็กเกิน
ตัวเล็กเกินเหรอลูก <laughs> ตัวแปลว่า โบ๊ทตัวเล็กเกิน
นอนได้บ้าง
นอนได้เหรอลูก อ๋อ มันนอนได้เหรอ
Gel bakalım. Gel Mert. Okan gel buraya yanıma.
ปาไปอยู่กับบ้าบ้าไปลูกปะ
Gel.
เนี่ยอันนี้มีอันนี้ด้วย
อันไหน
มีอันนี้
อันไหนลูก
อันนี้แบบสีแดงมาก
สีแดงมากเลยเหรอ
เขาเขียนอะไรอ่ะ อยากเจออันนี้
อยากซื้อนี้
Şöyle yaptım bak. Böyle yaptım.
มีตังไหม มีตังไหม
Böyle yaptım bak. Böyle yaptım mı?
ไม่มี
Böyle gidiyor.
ไม่มี
Ha? Çok fazla vermeyecek gazı.
มามี
อะไร
โทษ
อ่า
แล้วอันนี้
ชอบไหม ชอบไหม
Yürü.
จบ
ชอบมาก
แบบอันนี้แบบตัวใหญ่
Ha. Anda.
ตัวเล็ก
อันนี้
Ha. Ha güzel.
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ อยากซื้ออยากซื้ออันนี้ด้วย
Yürü bakalım.
อยากซื้ออันนี้
อันไหน โอ้ แม่เจ้าทุกลำเลยเหรอลูก
อยาก อยากซื้ออันนี้
อันไหน
อันนี้แบบตัวใหญ่มากตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ตัว
Ohan böyle bir tane verdim sipariş geliyor.
อยากซื้อหมด
อยากซื้อหมดเลย
Aha.
ไอ้มีอันนี้อยากอันนี้แบบ นอนไม่ได้
เดี๋ยวเราจะ ปักหลักอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะตกปูตรงนี้นะคะ เป็นทางออกทะเล อ่ะตามมาบ้าไปเลยลูก มาเอาขั้นเดี๋ยวมีถือให้ โอเค ตรงนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห ได้ทำเลตกปลา เอ้ย ได้ทำเลตกปูแล้วค่ะ
Şeyin tek tavuk teknenin içinde kaldı ya. I have to go take
Where
chicken, chicken, not chicken.
Where did you forget?
Inside that back. Didn't take it.
บาบ้าลืมไก่นะคะทุกคน <laughs> ดูดู โอ้ย กลับไปเอาไก่นะคะ <laughs> ลืมไก่ <laughs> ไหนแม่สอนวิธีจับปูให้หมามีดูหน่อย แม่จับปูยังไงไหนบอกหมามีดิ
มาเช้าจับแล้ววะ
จับตอนไหน
ตัวนี้
หืม
ตัวนี้บอกเมื่อเช้าก็ตัวนี้
<laughs> Tamam lan. It's too hot to corn.
I hope you not fly
<laughs>
<laughs> มัน โต้ลมอะ
I was like this parasailing. So, yeah. <laughs> Şöyle. Şöyle. Hı, okay. Now okay.
ทำการเหวี่ยงไก่นะคะทุกคนโอ้โห โอ้ยฟุตบอลนี่ บ้าเรียกเหรอ
ไม่รู้
บอกใครก็ไม่รู้
โอ้โห ฮ่า
อืมอ่ะแม่ช่วยมามีจับหน่อย
ทุกคนโอเค
จับตรงนี้ ไม่จับตรงนี้
จบตรงนี้
เออ จับตรงนี้ลูก เดี๋ยวมีทำให้น้องสวยๆนะลูกนะ
อันนี้นี่ของวัดหรอ
ครับ อืม
ได้ยัง
ยัง <laughs> เพิ่งจะทำลูก
ไม่ทำพัง
หืมทำพังอะไร
หมู
อือฮึอ่ะแม่จับตรงนี้ลูก
อ้าปากแล้วอ้าปากไหมอ้าปากแล้ว
ได้แล้วนะคะ ดูซิว่าจะตักได้ไหม
จะได้ไหม
อืมลุ้นลุ้น
มีน้ำมันด้วย
ได้ไหม
ลบหมด
Oh, small ya.
ตัวเล็ก อืม ปล่อย How many อ่ะ
Two.
ตัวเล็กนะคะทุกคนสองตัว
Baksana. Too small.
อืม you leave leave but leave very far leave out อ๋อ otherwise they come back again ตัวเล็ก
โอเบอร์ตกปูสองอันนะ
สองตัวเหรอลูก
อันนี้มาดู อันนี้ทำไมไม่
แม่แม่อย่าเสียงดังสิลูกเดี๋ยวปูมันหนีนะลูกนะ อ่าได้แล้ว
Nasıl iyi değil mi?
ไหนดูสิ โอเค
Ha, bu iyi.
มันแบบ
อ่าโอเคได้ได้ได้
ตัวนี้
ตัวผู้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ สามตัวแล้วนะคะ ไม่มีตัวเมียเลย
Okan gel.
มีแต่ตัวผู้นะคะ เป็นสีฟ้า ยังไม่ได้กล้ามแดงนะคะ กล้ามแดง กล้ามแดงก็จะเป็นตัวเมียนะคะ
Oo, boy. Oy. What? Hadi Mert gel.
เดี๋ยวตกน้ำแน่ๆ
Hadi gel gel. Geliyor geliyor.
ตก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
Bu, bu may.
ยูสวิม
Bu, bu.
Ya seni bu nasıl?
อุ้ยปูมาแล้วปูมาแล้ว
Bu malau. Okan getir onu.
Ya!
Okan getir.
โอคานต้องเลือกระหว่างลูกบอลกับปู
Bu อยู่นี่
ค่ะ อันนี้ก็พี่โอคานกับป้าจับได้ค่ะโอ้ว้ายตัวเบลอเลย
Bakın ben. Okan yavaş oğlum.
ระวังโดนมือนะลูกนะ
Neden sordun?
Vallahi şey yapmış.
อ่า นี่ค่ะทุกคน
Ha.
ตัวเบลอเลย
Dişi mi o?
อืม นี่เทียบกับแขนเฟิร์นนะคะ
Ha. Gel. I test bakalım
ไอ้
can bite you or what?
<laughs>
I can, can you give your,
You test your ear first.
can you bring your finger? I want to test, test.
อ่า มาดูสิ
Mm-hmm.
แป๊บเดียวก็
That's
นี่ เก็บของเร็ว ค่ะ เราก็กำลังออก เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ อืม
ดูค่ะ จับตัว จับดูด้วย
เอ้ย ทุกคนดูค่ะ โอ้ย ว้าว บ้าแกล้งอ่ะ สีเหลืองสวยเลย
I give you flower.
You give me flower.
Flower işte.
ดูดูน้อง ดูน้อง น้องดู
Baba bir bıraksa.
น้องสนุกใหญ่ บ้าแกล้ง
ไม่ได้แล้ว
บิดา
Baba alsaydık bir dal ya. Koparsana.
Ama şey bu.
Yaklaş bir tane ไปข้างใน
อ่า เก็บเลย
Hı.
นี่ค่ะดอกไม้
เอากันเลยเอากันเจอข้างเนี้ย
Ha. Flower for my wife. To call. Yes, Tilak.
How is the smell?
It's very nice smell.
โอ้หอมจริงทุกคน
Ben de bunu.
หอมมาก ให้ให้พี่คันดม หอมเนาะลูกเนาะ
You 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 dry that one and keep it for your life. Remind about me.
โอ้โหเวอร์จริงๆไป
Tamam mı?
ระวัง
Tamam.
ค่ะ แล้วก็มา มานึ่งปูกันนะคะ ปูก็จะมีแต่ตัวผู้ค่ะ ตัวเมียหายไปไหนหมดไม่รู้ค่ะ <laughs> แล้วก็ความแน่นก็จะปานกลางนะคะ คือจะไม่แน่นมาก จะมีแบบโหว่งๆก็มี อันนี้อ่ะ อันนี้แน่น แน่นอยู่ อันนี้ตัวใหญ่มาก เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปกิน
อยากเอาตัวใหญ่
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็
อยากเอาตัวใหญ่
นี่ได้แล้วนะคะ
อยากอยากเอา แบบนี้ตัวใหญ่แบบนี้ตัวใหญ่
โอเคเอาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้เอามามา
มันไม่มี เบามากเลยตัวใหญ่แต่เบา
มันอยากเอาอยากเอา
ใจเย็นคนละครึ่งเดี๋ยวไม่ให้คนละครึ่งอ่า
อยากเอา
คนละครึ่ง
โอคอนกินตรงนี้ไม่ได้โอคอนต้องกินตรงนี้
ให้แม่เด้อ ให้แม่เร็วๆ
ไม่ได้กินก้างมันหรอเอ้ย เอ้ย เป็นไง
อร่อย
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยอ่ะ อืม
มันมีสัตว์ตรงนี้
แมทให้มีกี่คะแนน
ให้เกียร์อืม
โอ้โหแสดงว่าชอบมากนะ อ่ะกินเองนะเดี๋ยวมีแกะให้แล้วแมทกินเองนะ
เอาเข้าแล้ว
อ่าเอาข้าวแล้ว อืม อันนี้แบบ อันนี้เพื่อนอยากกิน <laughs> ไข่เจียวนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบไม่มี น้ำจิ้ม ไม่มีน้ำปลานะคะแต่ว่าแซ่บได้เหมือนกัน อืมอันนี้แน่นอ่ะ เอาแมทเอาว่าอันนี้แน่นบอกบ้าบ้ากิน บ้าบ้าไม่กินปูนะคะบ้าบ้าแพ้ปูนะคะก็เลยให้บ้าบ้าแยกวงไปนั่งนะคะ ย่าเอา อาหารมาให้นะคะอาหารตุรกี
มีน้ำด้วย
มีหนามด้วยเหรอ
น้ำของบัว
ปูเนี่ยของโปรดน้องเลยใช่ไหมลูก
อืม
น้องชอบเลยใช่ไหม
อยากเอาอันนี้อ่ะ
อ๋ออยากได้กล้ามโอ้เด็กๆชอบกล้ามนี่กินนี้ก่อนกล้ามอยู่นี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 ่ อ่ะกินกล้ามก่อน อืม
อร่อย
อร่อยมากครับสิ
อร่อยครับ
โอคานว่าไงลูก อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้โห เด็กๆเพิ่งอาบน้ำนะคะ <laughs> หัวก็จะแบบหมาดๆนะคะเพิ่งอาบน้ำถ้าของชอบนี่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะจะเดินเข้ามาหาอาหารเอง <laughs> น้องนี่จะชอบกุ้งชอบปูมากๆใช่ไหมลูก แม่ชอบกุ้งชอบปูใช่ไหม
อืมเราชอบ กุ้งกับบัว
<laughs> แล้วชอบอะไรอีก แม่ชอบกินอะไร
จะกิน lobster
อยากกิน
<laughs> อยาก
lobster
อยากกิน
กับปลา
กับปลาเหรอชอบกินปลาด้วยเหรอแล้วชอบ
ทำก็ไม่กินเลย
โอคานชอบกินอะไรชอบกินกุ้ง
ยังไม่ได้กิน lobster
อ๋อยังไม่เคยกิน lobster ใครอยากแกะเองแม่อยากแกะเองเหรอ
โอเค
อืม มาแกะเอง
โอ้ย
Where does it?
ฟันยิ่งไม่มีอยู่เดี๋ยวก็ฟันน้ำนมหักเลย อย่าใช้ปากกัดนะลูก อืม เก่งมาก พี่โอคันเก่งมากเลย ทุบเองได้ แปลกนะ
อืมก็มีโอเคพังแล้ว
เอาค่ะ
แบบนี้เลย
ค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้นะคะ ที่ <laughs> เราบ้างมอบให้นะคะ
มีสองอันนี้
หอมไหมลองดมดิ ดมไหม หอมไหม
อยากดมตัวอยากทำไมแบบนี้อีก
แบบไหน
อันนี้
มันยังไม่บานไงลูก
ยังไม่ฉุกเหรอ
อย่า ยังไม่สุก หอมไหม
เอามันนี้ด้วย
อืม หอม นี่นี่นี่ อันนี้นะคะ ทุกคนหลังเราทานข้าวเสร็จเราจะมารีวิวนะคะ เออ อินทผลัมนะคะ อันนี้มันเป็นแบบ three in one นะคะ อ่า เปิดเลย เปิดเลย เอาออกมาจากตะกร้าก่อน ตะกร้ามันมีสารนะกลัวพัง เอาไปตากให้มันแห้งก่อน เอามาใส่ เดี๋ยวเราเอามาใส่ขนมปังนะคะ เรามาเริ่มจาก อันนี้ก่อนเลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มจากเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ค่ะ อ่ะ ให้ให้ทุกคนดู นี่นี่ รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้นะคะ จริงๆว่ามีหลายพันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราลอง
O üzüm gibi siyah olan
ลองสามอันก่อนนะคะ
bundan alacağım.
อ่ะ อ่ะ you take อืม
อร่อยนะ
อืม
บาร์บี้
หวานละมุน เนื้อจะมีความแบบกึ่งแบบเหมือนสดอยู่นะคะ
เดี๋ยว Mm.
มีความแฉะ เนื้อเยอะนะคะ
Okay.
อ่ะ ต่อไป
This one is
อ่ะ ต่อไปเป็นสีดำนะคะ สีดำนี่
Üzüme benziyor.
อันนี้น่าจะเป็นที่เรากินเมื่อกี้น่าจะเป็นสุการีอันนี้สุการี
Mm.
Üzüm gibi kokuyor, kuru üzüm gibi.
อืม กลิ่นจะคล้ายๆ กลิ่นจะคล้ายๆกับ
This one one, this one two, this one three.
อืม Why you eat so fast อะ
Huh?
Why you eat so fast and you not taste ล่ะ
I taste, I taste already taste.
T.
How is the taste?
I will tell you at the end.
อันนี้เนื้อจะแบบ เนื้อจะแน่นกว่าอันเมื่อกี้นะคะ เนื้อจะแน่นแล้วก็ไม่ไม่ซุยเหมือนอันแรกนะคะ
Honey กับ grape
ฮันนี่กับเกรซใช่ไหมกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งกับลูกเกดใครน้ำผึ้งสดอ่ะอันสุดท้าย
Rata.
อันสุดท้ายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสุสุไก่สุ ไก่
I, I gonna test again.
Four.
อ่าอันนี้อันนี้ก็จะแบบว่า จะซุยซุยเหมือนอันแรก แต่ว่าจะเนื้อจะแน่นกว่า แต่ไม่แน่นเท่าอันสีดำ
Böyle.
อืม อันนี้มีความกรอบ
Bu alt biraz tatlı. Burası yumuşak.
อันนี้เนื้อไม่เหนียว แล้วก็
Mm.
หวานน้อยกว่า กินง่ายกว่า อืมอร่อย
Bu hepsinden daha ballı gibi gözüküyor ama
ครับค่ะบอร์ซูเจมีความแบบกรึบกรึบกรึบเหมือนคล้ายๆจะกินผลไม้สด
Last one.
Number one fat one fat
Fat, yes.
อือฮึ
Fat, black, and uh, thin.
Not thin like a
long,
Like a
long.
medium, medium.
medium
Um, okay. Which one is the best taste for you?
One อืม This one is your taste. This one.
This one to corn.
Grape and honey.
Black one is the number one to corn. I will tell you. You have to test this one. Don't believe them. They don't know what is test. I know.
This one is the best.
Because I love the sweet. So this is the number one test sweet.
อันนี้มีความเป็นอันที่สามมีความเป็นผลไม้สด มีความกรุบกรับกรุบกรับกรอบกรอบ
No, it's not sweet. Kop kop. Matcha kop kop is is black is a lot.
ว่าสามอันก็อิ่มแล้ว
สามอันก็อิ่มแล้วเนาะ
No.
มันหวานจัง
หวานมาก แต่ว่าหวานหวานน้อยสุดจะอันนี้ อันนี้แบบเป็นน้ำผึ้งไปเลย เหมือนเป็นเบาไปเลยเนาะฮันนี่ไปเลยเนาะ
This black black is I keep it and I gonna grow.
เม็ดนะคะใครอยากปลูกอย่าทิ้งนะคะ ปลูกได้นะคะ
You think grow can grow here?
ค่ะ
อืม
We go on the front.
Okay.
<laughs> ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็โอ้โหเหนื่อยมาทั้งวันเลยนะคะ ไปตกปู แต่ก็ได้พักผ่อนสมองเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เคอร์ฟิวล็อกดาวน์อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เราก็ต้องทำสวนนะคะ
Yes, Tukun. You see, you see, I work very hard because I catch that all the crabs for them, but I not eat anything.
<laughs> โอ้ยสงสารบ้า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 สงสารใช่ไหมลูก
ไม่มีเอะมีอะไร
They give me this.
On the side.
โอ้แล้ว
So
Don't eat seed.
I'm very tired.
Don't eat seed.
And that is <laughs> so, but I was very happy to Take them, enjoy <laughs> together.
ค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดของบ้านไร่ตุรกีนะครับสำหรับวันนี้ เราไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แมทหลบไปลูก